ตอนตามหาดอกทานตะวันมีชีวิต
ไดโนจิ วันนี้เราจะมาหาสมบัติที่ทุ่งทานตะวันกัน โอ้โห สวยจังเลย กว้างจังเลยครับ เราจะไปหาสมบัติกันที่ไหนครับเนี่ย นั่นสิ งั้นเราไปใกล้ๆข้างล่างกันดีกว่า เผื่อจะเห็น พี่มังคุดเราจะรู้ได้ยังไงว่าสมบัติอยู่ตรงไหนครับ มันจะมีต้นทานตะวันมีชีวิตกระโดดได้ เราต้องหาให้เจอ งั้นเราลงไปเดินข้างล่างดีกว่าไดโนจิ ดีครับ ไปกันเลยครับ
พี่มังคุดเรามาถึงข้างล่างแล้วครับ ไดโนจิเราจะไปทางไหนกันดี เอ๊ะไปทางไหนดีล่ะครับ งั้นเรามาทางนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะมืดซะก่อนไดโนจิ ได้ครับ เจอแล้วต้นทานตะวันมีชีวิต โอ้โห อยู่ข้างหน้าเราเลยเขาจะทำอะไรเราไหมครับ เขาไม่ทำอะไรเราหรอกไดโนจิเขาเป็นดอกไม้ใจดีแล้วเราจะเก็บมายังไงครับพี่มังคุด เราต้องใช้ไม้ดาววิเศษ ไม้ดาววิเศษมาแล้ว กล่องเก็บดอกทานตะวันจงออกมา เก็บดอกทานตะวันเข้ากล่อง สำเร็จแล้วครับ ไข่ทองคำออกมาแล้วครับ ไดโนจิไปเก็บมาเลย ได้ครับ เย ได้แล้วครับ งั้นเรารีบกลับกันเถอะไดโนจิ เดี๋ยวจะมืดซะก่อน เครื่องบินทะลุมิติเวลา เครื่องบินมาแล้ว เราไปกันเถอะไดโนจิ เย้ ไปกันเลยครับ น้องๆ วันนี้เราได้สมบัติเพิ่มมาอีกหนึ่งชิ้นแล้วนะคะ น้องๆ อย่าลืมทำการบ้าน อาบน้ำ แปรงฟันก่อนนอนกันด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe ให้พี่มังคุดและไดโนจิด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ